สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ Trinity Academy นะครับ ประจำเดือนกันยายนนะฮะกับทิศทางการลงทุนนะครับ ตลอดทั้งเดือนว่าเราควรจะวางกลยุทธ์แบบไหนอย่างไรนะครับ ซึ่งต้องยอมรับว่าตลาดหุ้นไทย ก็ถือว่าไซด์เวย์ออกด้านข้างนะฮะแต่ก็ขึ้นมายืนเหนือ หนึ่งพันหกร้อย จุดได้อยู่ณขณะนี้ไม่แน่ใจว่าเอาอยู่หรือไม่อย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นทิศทางเดือนกันยายนจะเป็นอย่างไรท่ามกลางสถานการณ์เกี่ยวเรื่องของการประชุมธนาคารกลางที่เกิดขึ้นมาอย่างมากมายนะครับ เราไปพูดคุยกับคุณณัฐชาติเมฆมาสินครับ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบริษัทหลักทรัพย์ Trinity ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณแสบครับ
ครับผมก็ต้องเอาไอเดียมาแล้วแหละว่าในช่วงกันยายน
อืม ครับ
สถานการณ์จะเป็นอย่างไรหลังจากที่จริงๆแล้วเนี่ยสิงหาคมตอนแรกกังวล
อืม
แต่ท้ายที่สุดแล้วก็มีการเด้งกลับขึ้นมาได้
เพราะ fund flow
ฟันโฟล
fund flow เป็นหลัก ใช่
กันยาไซด์เวย์อยู่ณ
ครับ
ขณะนี้สถานการณ์จะเป็นยังไงฮะ
อืม เราคิดว่าถ้าพูดถึงภาพรวมก่อนนะครับ ผมคิดว่า flow เองถ้าเทียบเดือนต่อเดือนอาจจะเบาบางลง นะฮะเพราะว่าเดือนที่แล้วบุกซื้อไปเยอะมากทั้งเดือน
อืม อืม
นะครับ แต่ว่าเดือนนี้เปิดมาเราจะเห็นภาพการแข็งค่าของ ยู เอส ดอลลาร์ชัดเจน
ครับ
นะฮะ แล้วเดี๋ยวก็จะมีปัจจัยกดดันเล็กๆในส่วนของค่าเงินบาทด้วย เพราะฉะนั้นถ้า upside ของบาทไม่เยอะ upside ในทางแข็งค่านะครับ ถ้าไม่เยอะเนี่ยผมคิดว่าโอกาสที่ต่างชาติจะบุกซื้อแบบรุนแรงเหมือนเดือนที่แล้วอาจจะยังยาก
อืม อืม
อ่า เพราะฉะนั้นถ้า flow บุกไม่เยอะเนี่ย upside นะครับ เราก็เลยอาจจะมองกรอบสองกรอบแล้วกันนะครับ ต้านแรกก็อาจจะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ
อืม
นะครับ แต่ว่าต้านสำคัญก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ
ครับ
นะครับ เรามองแค่นี้ก่อน แต่ว่าในทางกลับกันเองนะฮะ แนวรับนะครับด้วยนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวจะจะมีสไลด์ในตัวของ earnings ซึ่งต้องบอกว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นการปรับประมาณการ ขึ้นนะครับของของนักวิเคราะห์ในตลาดด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นด้วย earnings ที่ขึ้นมานะครับ มันเลยทำให้downside ของเราเนี่ยก็ยกระดับขึ้นมาด้วย
อืม
นะครับ ในเดือนนี้เรามองก็เอาเต็มที่เลยลึกสุดเนี่ยก็คงจะอยู่เพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เท่านั้น
อ๋อ
นะครับแต่เราก็พูดไว้ในช่วงต้นเดือนว่าถ้าเห็นสัก
ครับ
หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันหกร้อยสิบ จุดเนี่ย ก็เป็นจุดที่เริ่มทยอยเพิ่มน้ำหนักได้เหมือนกัน
อ้าวนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวลองไปดูชาร์ตแต่ละชาร์ตที่นำมาในวันนี้ฮะเชิญครับ
อืม อืม ได้นะครับ มาดูกันในฝั่งของปัจจัยจำกัด upside ก่อนนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเรื่องแรกก็คงจะต้องพูดถึงเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ดูเหมือน หลายคนอาจจะลืมไปแล้วนะครับ ในส่วนของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรแท้จริง นะครับ อันนี้เป็นฝั่งของ ยู เอส นะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าล่าสุดเผลอแป๊บเดียวเนี่ยมันขึ้นมาเทียบ high เดิมอีกครั้งหนึ่งแล้ว
อืม
นะครับ แถวๆระดับประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่า
ครับ
นะครับ ถ้ายังจำได้เราเคยพูดว่าด้วยอัตราผลตอบแทนพันธบัตรแท้จริงยิ่งสูงเท่าไหร่เนี่ย มันจะยิ่งกดดันความน่าสนใจของพวกตราสารอื่นๆนะครับ
อืม
พวกตราสารทุนหรือว่าหุ้นนะฮะ หรือว่าตราสารทางเลือก อย่างเช่นตัวของทองคำเป็นต้น
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นภาพแบบนี้ผมเลยคิดว่า ในแง่ของหุ้นเอง upside เดือนนี้ก็อาจจะยังคาดหวังได้ไม่เยอะ แล้วก็ทองคำเราก็เห็นว่ามันเป็นสินทรัพย์ที่ที่โดนกดดันอย่างหนักในช่วงนี้ด้วย
อืม ครับผมนะฮะ ก็ว่ากันง่ายๆ คนฝากเงินสบายใจกว่า
อืมใช่
ประมาณนั้นนะครับ
นะครับ
ครับ
ถัดไปนะฮะ ก็อ่านี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ มันอาจจะเป็นปัจจัยที่เงียบไปในช่วงที่ผ่านมานะฮะ
อืม
แต่ถ้าจำกันได้นะครับ เดือนกันยายนเนี้ยมันจะเป็นเดือนแรกแล้วที่เฟดเนี่ยเขามีการยกระดับการลดขนาด balance sheet นะครับ แต่เดิมทีเนี่ยเดือน หก เดือน เจ็ด เดือน แปด ที่ผ่านมาเนี่ยเฟดเขาเคยพูดไว้ว่าเขาจะลดขนาด balance sheet เนี่ยก็เดือนละประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านเหรียญ
ครับ
แต่จริงๆไส้ในเนี่ยถ้าไปดูต้องกระซิบไว้ก่อนนะว่าทำไม่ทำไม่ถึง
ทำไม่ถึงด้วย
ทำไม่ถึง
<chuckles> ไม่
ซึ่งซึ่งก็เลยกลายเป็นเรื่องดีที่ทำให้ในแง่ของ
ครับ
global liquidity เนี่ยยังยังยังถือว่าดูดีในช่วงที่ผ่านมา
ครับ
นะฮะทีนี้เราต้องมาดูแล้วแหละว่าพอเข้าสู่เดือนกันยาที่เขาเคยพูดไว้นะฮะว่าจะลดขนาด เก้าหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญต่อเดือนเนี่ยจะทำได้จริงหรือเปล่า
อืม ครับ
อ่าซึ่งถ้าทำจริงเนี่ยก็คงจะเรื่องใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับมันอาจจะทำให้ในแง่ของสภาพคล่องเนี่ยก็หดหายไปบ้าง
อืม ครับ
ทำให้ ยู เอส ดอลลาร์แข็งค่าได้เช่นเดียวกัน
อ่า เพราะมันคือ สอง เท่าของที่ดำเนินการที่ผ่านมาครับ
ใช่ของที่ผ่านมา อืมนะครับส่วนประเด็นนะฮะเรื่องของค่าเงินนะครับผมคิดว่าเราจะเห็นภาพของการแข็งค่าของ Dollar Index นะครับที่ทำ high ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับเอ่อทีนี้มันก็มีปัจจัยที่คงจะต้องน่าติดตามด้วยในส่วนของเดือนนี้นะฮะก็คือการประชุมของเฟดนะครับหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐที่รออยู่ในวันที่
อืม
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าณวันนี้เลยนะฮะอันนี้ก็คือดึงมาสดๆร้อนๆเลยนะฮะวันนี้ปรากฏว่ามันก็ยังมีนักทุนที่เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง <laughs> นะครับ
<chuckles> ไม่รู้จะ เจ็ดสิบห้า หรือ ห้าสิบ basis point ครับ
ใช่ ใช่ นะครับยังก้ำกึ่งนะฮะอาจอาจจะเอนไปทาง เจ็ดสิบห้า หน่อยนะครับตอนนี้อยู่ประมาณ
อืม
หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อีก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในตลาดก็ยังยังเชื่อว่าจะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบ basis point เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้น่าสนใจเพราะว่าอะไรนะครับเกิดสมมุติว่าเข้าใกล้การประชุมไปเรื่อยๆแล้วมันมีทรงมีแนวโน้มที่เฟดจะขึ้นได้ เจ็ดสิบห้า
อืม
จนทำให้ค่าย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องมีการ reprice ตัวเองไปยังค่าย เจ็ดสิบห้า basis point เนี่ยมันก็จะทำให้ดอลลาร์เนี่ยต้องมีการขยับขึ้นได้อีก
อืมครับ
นะฮะเพราะว่าตอนนี้ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ยังไม่เชื่อแต่สุดท้ายถ้าเขาเชื่อเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ดอลลาร์
อืม
index ทำ new high ต่อไปได้เรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่ต้องเฝ้าระวังนิดนึงนะครับอย่างเนี้ยที่เราโชว์มาก็คือดอลลาร์
ครับผม
index จริงๆตอนนี้ก็ทำอันนี้เมื่อช่วงเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาแต่ถ้าเราอัปเดตนะวันนี้เนี่ยก็เฉียดเฉียดหนึ่งร้อยสิบแล้ว
ครับผมหายขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม ใช่นะครับตรงนี้มันก็จะกลายมาเป็นปัจจัยที่มีผลต่อเรื่องเรื่องของสกุลเงินใน
ครับ
emerging market นะครับค่าเงินบาทรวมไปถึง
อืม
fund flow ต่างๆด้วยเช่นเดียวกัน
ครับผม
นะครับ
ถ้าเป็น เจ็ดสิบห้า basis point นะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็ก้ำกึ่งกันอยู่แหละ แต่ว่า เจ็ดสิบห้า
ใช่
แซงอยู่
ใช่
นะฮะ แต่ประเด็นสำคัญนั่นก็คือว่า แล้วถ้ามัน ห้าสิบ basis point ล่ะ
ห้าสิบ basis point เนี่ยผมคิดว่า ตอนรอบรอบนี้อาจจะกลายเป็นเรื่องที่ดี นะครับคือคือตอนก่อนหน้านี้รอบสองรอบที่แล้วเนี่ยผมเคยพูดกับคุณแสบไปว่าถ้าขึ้นเพียงแค่ห้าสิบเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นข่าวร้ายเพราะว่าคนเนี่ยก็จะมองว่าเฟดเนี่ยไม่ได้มีความตั้งใจที่จะแก้ไขปัญหาเงินเฟ้ออย่างแท้จริง
อืม อืม ครับ
แต่พอมาณวันนี้เงินเฟ้ออเมริกาก็ต้องบอกว่ามันไลลี่ว่าผ่านจุดสูงสุดไปแล้ว นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีการขึ้นห้าสิบจริงเนี่ยผมคิดว่ามันจะเริ่มกลายเป็นข่าวดีแล้ว
อืม ก็คือเริ่มผ่อนคลายแล้ว
เพราะตอนนี้คนใช่ตอนนี้คนไม่ค่อยกลัวเรื่องของเงินเฟ้อเท่าไหร่ละ
ครับ อืม
คนกลัวว่ายิ่งขึ้นแรงเนี่ยมันจะยิ่งทำให้เศรษฐกิจเนี่ย hurt นะครับหรือว่ามีทรงที่จะถดถอยได้
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าขึ้นห้าสิบผมคิดว่ารอบนี้เป็นข่าวดีแล้วมันก็จะทำให้ดอลลาร์เนี่ยผ่อนคลายลงมาได้เช่นกัน
ครับผมอ่ะ
อืม
แต่เอาจากณขณะนี้ เจ็ดสิบห้า มาแรงกว่า
ครับ
ก็ดูว่าถ้าเกิดว่าไปฝั่งนู้น
อืม
นะฮะ ก็จะทำให้ค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าเพิ่มขึ้น
ใช่แล้วก็ผมเชื่อว่าถ้าฟังจาก Jackson Hole Meeting อะนะฮะคือถ้าเราได้ฟังเจอโรมพาวเวลพูดเนี่ยผมคิดว่าเจ็ดสิบห้าน่าจะยังมีแนวโน้มอยู่
อืม โอ้โห แกโหดมาก แกบอกว่าพร้อมทำทุกทาง
ครับ ครับ
recession ก็ไม่สนนะ
อ่าฮะ
ครับ ครับอืมอ่ะ
อืมก็ก็ก็เดี๋ยวต้องติดตามดูอีกทีนะฮะใกล้ๆก็อาจจะต้องดูในส่วนของเงินเฟ้ออเมริกาด้วยนะครับประกาศมาในช่วงของสัปดาห์หน้า
ครับ
นะครับถ้ามันออกมาสูงกว่าคาดก็จะยิ่งเพิ่มน้ำหนักให้กับเจ็ดสิบห้า basis point มากขึ้น
ครับผมอ่ะ
อืมนะครับ อ่าทีนี้เมื่อกี้พูดถึงปัจจัยสนับสนุนตัวของดอลลาร์ไปนะฮะทีนี้เรามาดูปัจจัยกดดันในส่วนของค่าเงินบาทเราบ้าง นะครับก็อย่างแรกเลยก็คงจะเป็นในเรื่องของดุลการค้า นะครับซึ่งดุลการค้าเนี่ยประกาศออกมาเดือนล่าสุดนะครับเป็นตัวเลขของเดือนกรกฎาคมเนี่ย
อืม
ต้องถือว่าเซอร์ไพรส์ใครหลายคน นะฮะคือคือก่อนหน้านี้จริงๆเราเองก็เหมือนกันนะครับเราเองคาดว่าเรื่องของการนำเข้าเนี่ยมันจะเริ่ม soft ลงแล้วตามราคาพลังงานในตลาดโลกมันก็น่าจะทำให้ดุลการค้าเนี่ย โอเคมันอาจจะขาดดุลแหละแต่มันน่าจะขาดดุลน้อยลง
อืม
นะฮะเจอเข้าไปนะฮะแท่งสีแดงใหม่
โอ้โห
เรียกว่าขาดดุลมากขึ้นอีก
อ่า สูงนับตั้งแต่ปี
อ่า
สองพันสิบแปด นะคุณผู้ชมอืม
ใช่ นะฮะซึ่งกลายเป็นว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ import import ตามที่เราคาดไว้เป๊ะเลยก็คือว่ามันมันเริ่มที่จะมีสัญญาณน้อยลงแล้วแต่ปัญหาคือ export
อ๋อ
นะครับ export เนี่ยทำได้ต่ำกว่าที่ตลาดคาด
โอ้โห เราสู้เขาไม่ได้อะ
อืม
นี่ขนาดค่าเงินบาทอ่อนค่านะ ครับ ครับอืม
<laughs> ทีนี้ทีนี้ไปดูไส้ในนะครับก็จะเห็นเลยว่าสิ่งที่มีปัญหาคือสินค้าที่สืบเนื่องจากปัญหาการขาดแคลนชิปเซ็ตต่างๆในตลาดโลก
อืม
นะครับเรื่องของ supply chain disruption ที่ปะทุขึ้นมาอีกครั้งจากการล็อกดาวน์ของจีนเลยด้วย
ครับ
นะครับพวกสินค้าอุตสาหกรรมรอบนี้เลยส่งออกได้ต่ำกว่าคาด นะครับมันก็เลยทำให้ดุลการค้าของเราขาดดุลไปถึง สามพัน กว่าล้านเหรียญ
อืม
นะฮะทีนี้ไม่พอนะครับพอดุลการค้าขาดดุลเนี่ยสิ่งที่เราเคยคาดหวังว่าจะมาช่วย offset ได้บ้าง
อืม ท่องเที่ยว
ท่องเที่ยว
ครับ
จริงๆก็ต้องบอกว่านักท่องเที่ยวเข้ามาจริงนะฮะเพราะว่ากรกฎาคมเข้ามาล้านคนแล้ว
อืม ครับ
แต่ปัญหาคือคนไทยก็ออกไปเที่ยวเยอะเหมือนกัน
นั่นไง โอ้โห ออกไปเที่ยวมากกว่าเขาเข้ามา
อาจจะไม่ได้ว่าแต่คือคือเบ็ดเสร็จกันแล้วเนี่ยก็เรียกว่ายังยังยังทำให้ดุลบริการยังยังฟื้นได้ไม่เต็มที่
ครับ อืม
โอ้โหพอพอ
อ๋อนี่จริงอันนี้จริงหลายคนต่างประเทศไปแล้วฮะครับครับอืม
จริงจริง เอ่อ นะฮะก็เลยทำให้การว่ายังมีเงินที่ไหลออกอยู่นะครับทำให้ความต้องการบาทก็อาจจะยังไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับดุลบริการก็ยังขาดดุลบางๆอยู่
อืม อืม
นะครับพอมาผนวกกับตัวดุลการค้าที่ที่เซอร์ไพรส์ในทางลบด้วยมันก็เลยทำให้ดุลบัญชีเดินสะพัดนะฮะซึ่งเป็นผลรวมของทั้งสองดุลเนี่ย ก็ขาดดุลเดือนล่าสุดไป สี่พัน ล้านเหรียญ
สูงนะคืออันนี้สูงมากกว่าดุลการค้าอีกนะฮะคือดุลบัญชีเดินสะพัดนี่ตั้งแต่ปีสองพันสิบสองอะนะฮะ
ครับ ใช่ใช่ นะฮะ
โอ้โหอ้าวครับ
<laughs> แล้วเราดูทั้งโอ้โหดูเนี่ยที่ผ่านมารอบปีที่ผ่านมาแดงแดงทุกแทบทุกเดือน
โอ้โหเถือกเลย ครับ
นะฮะมันก็เลยทำให้บาทเนี่ยยังยังไปไหนไม่ได้ไกลหมายถึงว่ายังยังแข็งค่าขึ้นมาได้ไม่ไกลนักนะครับก็โดนแรงเทขายรอบใหม่กลับมา
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตราบใดที่นะฮะ fundamental พื้นฐานอันนี้ผมเรียกว่าเป็น fundamental ของของประเทศนะฮะตราบใดที่ fundamental ยังไม่ได้ support ในเรื่องของบาทแข็งค่าสักเท่าไหร่เนี่ยนะครับผมเลยมองว่าเดือนนี้นะครับในแง่ของ fund flow เองก็อาจจะ ไม่ได้บุกซื้อรุนแรงมากนะแล้วเราก็จะเห็นด้วยซ้ำว่าเริ่ม
เริ่มหยุดแล้วฮะเริ่มขายด้วยฮะ
เริ่มเริ่มมีการรินใช่มีการรินขายออกมาด้วยเหมือนกันนะครับ
ครับ อืม
อืม อ่ามาดูปัจจัยบวกบ้างนะครับก็อันนี้ถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าตั้งแต่ช่วงต้นปีเนี่ยเราก็ไม่ได้เห็นมาสักพักหนึ่งเราเพิ่งมาเห็นช่วงหลังประกาศงบ
ครับ
คิว สอง นะครับที่พอหุ้นหลายตัวโดยเฉพาะในกลุ่มพลังงานนะฮะที่ออกมาเซอร์ไพรส์ในทางบวกก็เลยทำให้นักวิเคราะห์ต้องมีการออกมาปรับเพิ่ม
อืม ครับ
นะฮะในส่วนของประมาณการกำไรขึ้น นะครับก็เลยทำให้ตัวเลขนะครับแต่เดิมทีที่ตารางเนี้ยนะครับ Bloomberg Consensus มันเคยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกจุดห้า บาท
อืม
สำหรับ อี พี เอส ปีหน้า นะครับณวันนี้ อี พี เอส ปีหน้าเนี่ยของ Bloomberg เนี่ยขึ้นมาที่หนึ่งร้อยสิบ บาทเรียบร้อยแล้ว
อืมโอ้โหก็เยอะเหมือนกันนะครับครับครับ
ขึ้นเยอะ เยอะใช่นะครับ มันก็เลยถ้าเราใช้ตัวคูณเดิมนะครับเราไม่ได้มีการเปลี่ยนตัวคูณนะครับตัวคูณนี้เป็นตัวคูณที่ลดทอนในเรื่องของ พี อี contraction จากการขึ้นดอกเบี้ย ห้าสิบ basis point เรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะฮะเพราะว่าเรามองปีนี้แบงก์ชาติจะขึ้นทั้งหมด ห้าสิบ บิป นะครับคูณกันเบ็ดเสร็จปุ๊บนะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าแกนกลางนะครับที่เราเคยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ นะครับถ้ายังจำได้นะครับเราเคยบอกว่าเส้นแบ่งความถูกความแพงของเซ็ตเนี่ยอยู่ที่
อืม
หนึ่งห้าแปดศูนย์
ครับ
พอ อี พี เอส มันขึ้นมามันก็เลยทำให้เส้นแบ่งนี้ ยกระดับขึ้นมาด้วย
ครับผม
กลายมาเป็น หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ จุด
แถวนี้เลยแถวนี้เลยครับครับ
ใช่แถวนี้ใช่ นะครับผมก็เลยคิดว่าไอ้ตรงแถวเนี้ยมันก็เรียกว่าไม่ได้ถูกไม่ได้แพง
อืม อืมฮึ
ขึ้นไปกับลงมาเนี่ยผมก็เลยให้แต้มต่อเท่าๆกันแล้วกันนะครับก็จะเห็นว่าเอาแบบสุดโต่งเนี่ยก็คือ บวกขึ้นไปอีกประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบจุด หนึ่งพันเจ็ด ร้อยห้าสิบ แล้วก็ลงมาด้านล่างก็ หนึ่งพันห้าร้อยสิบ จุดนะครับเป็นแนวรับที่เคยลงไป
ครับ
test ในรอบที่ผ่านมา
อืม
แต่อันนี้เป็นภาพทั้งปีที่เหลือนะครับ แต่ว่าถ้าภาพสั้นๆเดือนกันยาเนี่ย ผมคิดว่าเอาต้านเต็มที่อาจจะยังยังไม่ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วกันนะครับสักสัก
อืม
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ
ครับ
ก็คือบวกจาก หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ไปประมาณสัก หกสิบ จุด ส่วนด้านล่างก็ลบลงไปสักประมาณ
อืม
หกสิบ จุดแล้วกันนะครับ จาก หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ เนี่ย มันก็จะได้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จุด
ครับผม
อืม
อ่ะ มาหุ้นที่น่าสนใจฮะ
ครับผม ก็ในส่วนของหุ้นนะครับ ผมคิดว่าเราเอ่อสามารถมองไปยังกลุ่ม domestic ก่อนได้แล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ เอ่อถ้าเรา buy idea นะฮะในเรื่องของของเศรษฐกิจในประเทศ นะครับ ที่คนก็เริ่มออกมานะครับ มี mobility มากขึ้นนะครับ มีกิจกรรมทางเศรษฐกิจนอกบ้านมากขึ้น นะครับ domestic play ก็ก็ยังถือว่าน่าสนใจ นะครับ เราก็เลยพยายามหา sector ที่ช่วงที่ผ่านมาก็อาจจะยัง laggard อยู่นะครับ อย่างเช่นตัวของแบงก์มันก็นิ่งมาสักพักหนึ่ง นะครับ บี บี แอล K-Bank เอส ซี บี นะครับ เรามองว่าได้หมด
อืม
เดือนนี้มีเรื่องจ่ายปันผลด้วย
อ่าใช่ครับ
นะครับอ่า น่าจะเป็นตัว
ประกาศกันหมดแล้ว เหลือ เหลือ เอสซีบี
เดี๋ยว เอสซี บี ก็เดี๋ยวใกล้แล้วล่ะ
ครับ เพราะว่าตอนนี้ เอ่อ ลูกจ่ายให้แม่แล้วเดี๋ยวแม่เตรียมจ่ายให้คนอื่นแล้วครับ
เรียบร้อย ใช่ใช่
ครับ อืม
แล้วก็กลุ่ม media นะครับ ปกติ media เป็นธรรมชาติครับ ที่มันจะเป็นกลุ่มที่หลังๆ ในส่วนของการฟื้นตัว นะครับ คือคนอื่นนะฮะ เรื่องของ domestic มาแล้วก็อาจจะมามองดูในส่วนของ media ด้วย นะครับ ก็เลยพยายามเลือกตัวในเซ็ตหนึ่งร้อยไว้ก่อนนะครับ
อืม
เป็นหุ้นกลางหุ้นใหญ่ไว้ก่อน นะครับ บี ซี วัน แล้วก็ Plan B เป็นต้น
ครับผมอ่ะ
อืมนะครับ ถัดไปกลุ่มสื่อสารพอดีช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นราคามันลงมาเยอะ
ก็เรื่องร้อนเยอะ เรื่องไม่แน่นอนเพียบ
ใช่
ครับ
นะครับ มันมี issue ของแต่ละตัวนะครับ ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะฮะ ก็แต่ว่าสุดท้ายถ้า judge ด้วยเรื่องของ valuation นะครับ ผมคิดว่า Advance ต่ำ สองร้อย นะครับ แล้วก็ ดี แท็ก True ที่ที่ลงมานะครับ อาจจะด้วยความ คาดหวังในระดับสูงก่อนหน้านี้ในเรื่องของดีลควบรวม แล้วมันก็ยัง
ครับ
delay ออกไปเรื่อยๆ แต่พอราคาลงมาเนี่ย
อืม
เราก็มองว่า valuation ของทั้ง สาม ตัวเนี่ยเริ่มได้
ครับผม
อืมนะครับ
อืม
ถัดไปโรงพยาบาลต้องบอกว่าเป็น sector ที่ outperform มากปีนี้นะครับ
อืม
ในฐานะที่เป็นกลุ่ม defensive
ครับ
hedging against เงินเฟ้อได้ นะครับ ทีนี้โรงพยาบาลขนาดใหญ่เนี่ย ช่วงที่ผ่านมาเราจะสังเกตว่ามันเล่นรับเรื่องข่าวเปิดประเทศไปละ
โอ้ ลอยลมไปแล้วครับครับผม
อืม
หลายตัวนิวไฮด้วยครับ
ใช่ใช่นะครับ เราเลยมามองโรงพยาบาลขนาดกลางขนาดเล็กมากขึ้นนะฮะ ซึ่ง เอ่อมันมีประเด็นเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำด้วยนะฮะ คือเราเคยวิเคราะห์ไว้ว่าถ้าสมมติว่ามัน approve ได้จริงนะครับ มีการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำทั่วประเทศจริงเนี่ย นะครับ ด้วย service นะครับ พื้นฐานนะครับ เรื่องของ service การบริการการแพทย์ต่างๆเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าคนก็จะมีเงินในกระเป๋าที่เข้าถึงได้มากขึ้น นะครับโรงพยาบาลขนาดกลางขนาดเล็กก็น่าจะได้ประโยชน์ด้วย
อืม ครับ
นะครับ จุฬารัตน์ปรินซีนะครับ ราชธานีเป็นต้นนะครับ
อืม
แล้วก็สุดท้ายนะครับ เมื่อกี้ส่งออกที่พูดไปเนี่ยตอนแรกนะครับ เราบอกว่ามันแย่กว่าคาด
ครับ
แต่สิ่งที่แย่กว่าคาดคือในฝั่งของสินค้าอุตสาหกรรม
อืม
อ่าสินค้าที่เกี่ยวกับพวก chipset อะไรต่างๆแต่ถ้าไปดูในยอดของสินค้าอาหารสินค้าเกษตรเนี่ยต้องถือว่าทำได้ดีอยู่นะครับ
อืม
แล้วเดี๋ยวผมจะมีสไลด์ช่วงถัดไปด้วยว่าในแต่ละ item ที่ดีเนี่ยมันก็คือพวกหุ้นที่เกี่ยวข้องเหล่านี้แหละนะครับ อย่างเช่นตัวของ Asian ที ยู จี เอฟ พี ที แล้วก็ Thai Food Group
ครับผม
อืมนะครับ
อ่ะไปเจาะลึกกันเลยฮะเห็นบอก domestic play นี่ต้องดูดอกเบี้ยถูกไหมฮะ
ได้นะครับ อ่านะครับแบงค์พูดถึงแบงค์นะครับ ผมคิดว่าก็เอ่ออาจจะต้องพูดถึงดอกเบี้ยด้วยเช่นกันนะครับ
อืม
ทีนี้พูดถึงดอกเบี้ยก็ต้องพูดถึงเงินเฟ้อก่อน
ครับ
นะครับ ซึ่งประกาศออกมาล่าสุดแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าออกมาขยายตัวน้อยกว่าที่ตลาดคาดเล็กน้อย
ครับ
แล้วก็เราพยายามหยิบนะครับหยิบ forecast ของกระทรวงพาณิชย์เข้ามานะครับในหน้านี้นะฮะซึ่งเขาก็ทำ fan chart เอาไว้นะครับ แล้วก็มองว่าเงินเฟ้อนะครับเดือนกันยายนนะครับเดือนนี้นะครับน่าจะอยู่ตกอยู่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์กว่าหรือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม โอ้
อ่านะครับ
อย่างนี้ลดลงแล้วนะ
ก็
คือมันพีคแล้ว
ย่อลงมาใช่
ครับผม ลดย่อแล้วครับ
peak แล้วนะแล้วก็ คิว สี่ จะย่อลงอีกนะครับเหลือสักประมาณ หกเปอร์เซ็นต์โดยประมาณนะครับอ่า
อ่า
หกเปอร์เซ็นต์ year on year growth นะครับเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าถ้ามันจะมีสักรอบใดรอบหนึ่ง คือแบงก์ชาติเราจะเหลือการประชุมอีก สอง รอบในปีนี้
ครับผม
ก็คือเดือนกันยากับเดือนพฤศจิกนะครับ ถ้าดูจากรูปนี้เนี่ยนะครับ ผมเลยคิดว่าถ้าแบงก์ชาติจะหยิบยกเหตุผลเรื่องเงินเฟ้อมา support การขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยนะครับ เหตุผลในเดือนกันยาเนี่ยดูเหมือนมันจะ valid นะครับ เหมือนจะ solid มากกว่าเหตุผลในช่วงของเดือนพฤศจิกายน
อืม
อืมนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลขเงินเฟ้อนะครับที่ณวันนี้ยังอยู่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์กว่านะครับแบงก์ชาติก็อาจจะหยิบยกประเด็นนี้มาใช้เป็นเหตุผลนะครับในการขึ้นได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยมองว่าถ้าขึ้นนะครับขึ้นเดือนกันยายนนี้ล่ะนะครับมันจะเซอร์ไพรส์ตลาดไหม
อืม อืม
เราก็ต้องดูสิ่งที่ตลาดนะครับคิดอยู่ณเวลานี้
ครับผม
นะครับอันนี้ก็คือในส่วนของ swap curve ในบ้านเราล่าสุดนะครับ swap curve ปกติก็เป็นอัตราดอกเบี้ยนะครับที่ตลาดเนี่ยมองไปยังในอนาคตนะครับเป็นดอกเบี้ยที่มีการใช้แลกเปลี่ยนนะครับซึ่งกันและกันนะฮะปรากฏว่าสิ่งที่ตลาดกำลัง price in อยู่ณเวลานี้เนี่ยนะครับถ้าดูจากรูปเนี่ยนะครับหนึ่งเดือนข้างหน้า สอง เดือนข้างหน้า สาม เดือนข้างหน้าเนี่ยตลาดยัง price ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำนะครับทั้งๆที่ดอกเบี้ยนโยบายปัจจุบันของเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
อืม
ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์
อ่าศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้วครับผม
อืม เพราะฉะนั้นแสดงว่าอะไรแสดงว่าณวันนี้เนี่ยยังมีไม่ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ในตลาดนะครับที่มองว่าแบงก์ชาติของเราเนี่ยจะมีการขึ้นดอกเบี้ยได้เอ่อยี่สิบห้า basis point ในการประชุมเดือนนี้นะครับเพราะว่าถ้าถ้าสมมติ
ครับ
price in ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะต้องขึ้นไปแถวๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้ว
อืม
นะฮะ
ครับ
ปรากฏว่าณวันนี้มันยังอยู่แถวประมาณ แปดสิบเก้าสิบ ตังค์อยู่เลยนะฮะก็เลยมองว่าถ้าขึ้นจริงเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นเซอร์ไพรส์ ที่เกิดขึ้นกับคนบางกลุ่มในตลาดได้นะฮะซึ่งเซอร์ไพรส์ที่เกิดขึ้นตรงนั้นก็น่าจะเป็นเซอร์ไพรส์ทางบวกแล้วกัน
อืม อืม
นะครับในส่วนของกลุ่มธนาคารพาณิชย์ได้เหมือนกัน
ครับผม อ๋อ ก็เลยเป็นที่มาของว่าแบงก์ดูน่าสนใจ
อืม ใช่ครับ
ครับ
นะฮะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือกลุ่ม media นะครับอันนี้เราก็ไปเก็บเรียกว่า performance นะครับในส่วนของ quarter สามนะครับ quarter to date แล้วกัน
อืม
นะครับอันนี้เราทำถึงสิ้นสุดเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งปรากฏว่ากลุ่ม media เนี่ยก็ยังเป็นกลุ่ม domestic นะครับที่laggard มากที่สุด
ครับ
นะคือ healthcare เห็นไหม healthcare นี่ไปสุดไปไกลแล้ว
อ่าบวกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
นะครับเราก็
เกือบสิบสอง
ใช่
ครับ
เราก็เลยเลือกเลือก healthcare ตัวกลางตัวเล็กหน่อย น่าจะปลอดภัยกว่า
ครับ
แต่ว่าในอีกสเปกตรัมหนึ่งด้านด้านซ้ายเนี่ยเราจะเห็นว่า media ก็ได้ทั้ง sector เพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกตัวใหญ่ได้เลยใน media
ครับผม
อืมนะครับบี
อืม
ซี วัน Plan B อะไรต่างๆ
ครับผมอ่ะ
อืม
นะครับ เขายังติดลบอยู่นะครับ
ใช่
ในเชิงของ
นะครับ
performance
อืม
ราคาหุ้น ครับ
ครับ แล้วก็สุดท้าย support ในเรื่องของกลุ่มส่งออกที่เรียนไว้นะครับ ในส่วนของสินค้าอาหารเกษตรนะครับ ถ้าเราดูยอดล่าสุดเดือนกรกฎานะฮะ ก็จะเห็นว่าสินค้าที่ขยายตัวโดดเด่นเลยนะครับ น้ำตาลทราย
อืม
นะครับ อาหารทะเลกระป๋องแปรรูปนะครับ พูดง่ายๆคือพวกทูน่ากระป๋องนั่นแหละนะฮะ แล้วก็อาหารสัตว์เลี้ยงนะครับสาม item ซึ่งเป็นสาม item ที่มีสัดส่วนใหญ่ที่สุดนะครับของของสินค้าส่งออกนะครับพวกพวกอุตสาหกรรมอาหารต่างๆของเราด้วยเนี่ยปรากฏว่าขยายตัวเนี่ยในอัตรา growth ที่ที่น่าสนใจมาก
อืม
นะครับ เราก็เลยมองว่าอย่างตัวเอเชียนนะครับตัวของที
ครับ
ยู นะครับก็ก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับเอเชียนผมเข้าใจว่าเดือนนี้น่าจะมี
อืม
preemptive right ด้วย
อ๋อครับ
อ่าในส่วนของบริษัทลูกนะครับเข้าใจว่าจะขึ้น
อ่าใช่ที่เขา
X
บริษัทอาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ยแหละฮะที่เขาเตรียมเข้าตลาดครับ
อ่าใช่ ใช่นะครับ
ครับ
เข้าใจว่ามีประเด็นรออยู่ด้วยเหมือนกัน
อืม
ส่วนสินค้าเกษตรนะครับ ก็ถือว่าถ้าดูไส้ในนะฮะก็มีส่วนในกลุ่มไก่นี่แหละนะครับ ที่ขยายตัวได้ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ เป็นยอดที่ถือว่าก็น่าประทับใจนะฮะไก่ทั้งไก่แปรรูปไก่สดแช่เย็นแช่แข็ง
ครับ
นะครับ แล้วก็ต้องอย่าลืมว่าตอนนี้กระทรวงพาณิชย์ของเราเริ่มไปเปิดเปิดตลาดมากขึ้นแล้วนะครับ อย่างเช่นซาอุล่าสุดเนี่ยแหละนะครับที่ไปเจรจา
อืม
แล้วก็ชูโรงด้วยตัวไก่เนี่ยแหละนะครับไปพยายามโฆษณาในส่วนของสินค้าไก่บ้านเรานะฮะซึ่งตรงนี้ก็คิดว่านะฮะยอดยอดการส่งออกในส่วนของไก่ในช่วงถัดไปเนี่ยก็น่าจะยังเติบโตสูงได้ต่อไป
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างไทยฟู้ดกรุ๊ปนะครับ จี เอฟ พี ที ต่างๆนะครับ เราก็มองว่าก็อาจจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจ
ครับผม อ่ะ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ทั้งหมดทั้งมวลเดือนนี้
ครับ
ยังเป็นเดือนแห่งการ sideway อยู่
อืมครับ
นะครับถึงแม้ว่าจะมี issue ในการประชุมธนาคารกลางหลายๆที่นะครับ
ครับ
แต่ก็ท้ายที่สุดก็ sideway จะไปหวัง เม็ดเงิน flow ต่างชาติเข้ามาดันแรงๆให้ทะลุ new high ขึ้นไป
อ่าอาจจะ
ก็ยังยากอยู่
ยากยากหน่อยใช่
นะครับเพราะว่าเท่าที่ดูแล้วสถานการณ์ของดอลลาร์น่าจะแข็งมากกว่าบาทแข็งนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมาเลือกตัวหุ้นกันนะฮะกลุ่ม
ใช่ครับ อืม
domestic play นะครับธนาคารกลุ่มสื่อนะฮะ media นะครับกลุ่มสื่อสารก็เป็นพวก Advanced d t a c True อันนี้เชิงมูลค่านะคุณผู้ชมนะนะฮะกลุ่มโรงพยาบาลเอากลางเล็กนะครับ
อืม ครับ
ใหญ่ปล่อยเข้าไป
ครับ
นะฮะ ซี เอช จี Prince C แล้วก็ราช
ราชธานี
ราชธานีนะครับ
ครับ
Hospital นะครับแล้วก็กลุ่มส่งออกอาหาร Asian ที ยู จี เอฟ พี ที แล้วก็ ที เอฟ จี ครับเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ลากันไปเลยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ